พี่จูดี้สวัสดีค่ะ อันนี้คันแล่นนะ พี่จองคันแล่น มีคันแล่น
พี่จ่องค่ะชื่อจ่อง
เราเจอดาวติ๊กก่อน
พี่จองพี่จอง
พี่จ่อง
พี่
อันนี้เจียวดีค่ะ
พี่พี่พี่จูดี้ พี่จูเดียว
เอาฝั่งนี้
เย้ วองวองวอง อุ้ยกล้องหลายมุมเหมือนแบบว่า production ใหญ่เลยอะ Let's go Let's go อุ้ยแม่แหม่มาแล้ว เชเทว่ะเทว่ะเชี่ยเมย์กับผัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวไปก่อนนะคะอาพี่ มึงดูก่อน โอเค อุ๊ย เอ้ย น่ารักจัง ตอนนี้ก็เป็นช่วงถ่ายรูปนะคะ เห็นหน้าหนูชัดปะ เป็นช่วงพักเบรกถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างตัวกันค่ะทุกคนไป
ปุปปะปา
ไม่มีคำว่าสู้ ว่าได้หาใจเธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป ฝ่าไป ลงลงแล้วก็ไม่แคล้วสิ่งหนึ่งที่ฉันไม่ยอมแพ้ไปฝ่าฟันแม้เธอนั้นจะกี่กันฉันไม่เหมือนกันไม่มีวันยอมแพ้ อย่านะคะอย่าสาดหนู อย่าสาดหนูนะคะ คนพานั่งตรงแถบสีเหลืองเลย
เออ
สีเหลืองเลยเขาบอกสี
เอออุ้ยสบายสุด กูสบายสุด เอาเบิ้ลจำเบิ้ลเบิ้ลจำเบิ้ล
จมูกซ่อนไว้ถอดจมูกออกซ่อนไว้ก่อน
อ๋อต้องให้โดนก่อนใช่ไหม โอ้ยเจ็บโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ กูอะกูกลับไปใส่เสื้อสเวตเตอร์กับกางเกงคาโก้ทันปะ เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมาดิ่งดาว
รักใครเท่าพี่ใช่มุย
อ้ามอ้ามอ้ามเห็นข้างหน้าปะ
ไหนหรอ
นั่นน่ะเห็นข้างหน้าปะ
อุ้ย
ซ้ายไหม
ออกออกมาฝั่งนี้ออกมาฝั่งนี้
ไปไหนไปไหนขวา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 พี่เกตโดนพี่เกต
ตรงกลางเหรอ ยังไงอะไม่มีซ้ายขวาให้เลือก เออ เอาแล้วครับหัวเรือ มาเลยมาเลยมาเลย หัวอุ้ยพี่คะคนข้างหน้าคอหายค่ะ โอ้ย เอาผู้เฒ่าคนนี้ไป การที่คุณทำแบบนี้ โอ้ย คน หยุดหยุด หยุดพี่คะพี่คะ พี่คะพี่คะพี่ใช่พี่ใช่คนดังปะคะ หมูเด้งอ่ะหมูเด้งอ่ะหมูเด้ง ไม่ใช่หมูเด้งปะคะหน้าเหมือนมากเลย หมูเด้งปะคะ เสยหน้ามันเสยหน้ามัน โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ้ยทำไมต้องหักขวาโอ้โห โอ้ โห ว้าว
เขาสร้างคืนปะ
น่ากลัว
เขาสร้างคืนใต้น้ำปะ
เป็นก้อนหิน
ระวังนะ
เนี่ย
ไม่เปียกหรอไม่เปียกหรอ
ทำไง ทำอะไรยังไง พี่คะมีอะไรให้กินไหมหนูหิว แสงท้องฟ้ายามอรุณเลิก
อรุณเหี้ยอะไรอรุณตอนเช้าอีสัตว์
อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบินโอ้ฉัน
วิวข้างหลังสวยมากเลยอ่ะ
อ่าถ่ายข้างหลังสวยมาก
แวะสไลเดอร์ก่อน
พาฉันไป
มึงก็ถ่ายตอนที่เราแบบบุ๊บลงอย่างเงี้ย
ไอ้อ้ำโทรศัพท์สองเครื่องก็จะไม่รู้เอาชีวิตยังไงแล้วตอนเนี้ย
ปองวีค่ะ เจอเจอเจอ
มีโทรศัพท์ด้วย
พี่คะเปิดเพลงของหนูบ้างเอาเอาสองคนละละ
แม่ห้างเลย
ไปเจอเจอเจอ
ม่วนจัดอ่ะม่วนจัด
คนรุ่มบึ้มลง
เอ๊ะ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 เฮียแม่งเด้งดีกับว่านลมเลยไอ้สัตว์
ไม่ถ้าลงสองคนเดี๋ยวพี่รอรับ
คนอื่นคือ
ไม่น้ำจะไหลเรา
เล่นสไลเดอร์กัน เราว่ายน้ำไม่เป็นแล้วก็ไม่อยากเสี่ยงตาย กินลูกชิ้นค่ะ
วิ่งเลย
อุ้ยแสงน่าจะสวยมากมายเลยทีเดียวเชียวใช่ไหมคะ
ไอซัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเขาเล่นกันเขาเล่นกัน
เอาขับแล้วเร็วขับแล้วเร็ว
โอ้เหมือนพี่เลย
อุ้ยตอแหลอะไรอะ
โอ้ ตอแหลมาก
full turn เหรอ full turn
โอ้ กูเธอรอบนึงเหรอ
จะจะจะหมุนไหมล่ะ
มึงถ่ายเออถ่ายเออถ่ายตอนนี้แหละ
ไปค่ะแล้วคุณก็จมไปเลย
ย้อนแสงไอ้สัตว์
รุด ไปพร้อมกันเลยค่ะพี่ พี่ได้ยินไหม
เออเพิ่งได้ยินเมื่อกี้แหละอีสัตว์
ไปเลยครับพี่
ไปพร้อมกัน
เจ้า ปึ๊บ
พร้อมกัน
อ้าว จบ เก็บ เก็บอะกริบ ยูเทิร์นค่ะพี่คะยูเทิร์น พี่คะโอ้ยพี่คะ
ไม่ได้จะใช้อยู่
อันแล้ว
มึงด่านข้างหน้า ด่านข้างหน้า เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่รอด
เอาแล้ว
โทรศัพท์เปียก
ฮะ
ฟ้าไป พี่ไม่ต้องเกาะเรือเอาเอาเอาทำไม
แล้วมันจะลอยไปถึงนู่นเหรอ
ลอยตรงใช่ตรงนั้น
สีเหลืองๆอะนะ
ลอยได้เหรอ
ลอยได้ค่ะพี่เก๋เขา
ลอยได้ใช่ไหม
แล้ว
บอกลอยตรงเข้านั้น
โอ้
ลอยจากนี่ไปเข้า
ไอ้เหี้ยน้ำ
มากยังไงแต่ต้องดู
เฮ้ยพวกมึงสละหมดแล้วกูอยู่กับใคร
เกาะเรือนะคะเพราะว่าตัวเล็ก
เหรอ
ไม่เดียว
มันตื้นไหม
เอากูไปด้วยได้ไหม
ไปสละเรือ
ไปอย่าเพิ่งรอเอาก่อน
ไปดิ
อุ้ยลอยไปยังไงอะมึง
มึงมึงเดินก็ยังได้
มันลอยยังไง
มึงเกาะไง
มันลอยยังไง
โอ้โหคนโง่
มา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  มันลากมันลากกู ช่วยด้วย อันนี้เพื่อนๆก็ทำกับข้าวกันนะคะ และเพื่อนๆอีกสองคนที่ปัญญาอ่อนอยู่ตรงนี้
ทำไม่เป็นค่ะ อย่าเยี่ยมจะเยี่ยม อย่าบ่นหิวให้ได้กินแล้วกัน
อันนี้คือมาแค่คืนเดียวจริงปะคะ
อ๋อกูเหนื่อยเหรอ
ผู้ใหญ่ สี่สิบบาท เออ จริงๆเราก็เป็นเด็ก แต่เขาไม่มีอัตราค่าบริการเด็ก เออ Let's go.
หนึ่งสอง เฮ้ย ที่แต่โดนมาเดินป่าจริง ใช่ปะ
เดินกับอ้ำไม่ได้นะ
ย่ำอันนี้แต่งตัวมาเดินป่าเหรอไอ้เหี้ย
ไม่เดินป่าค่ะ
ไปทางนี้
เอาระวังนะ เอาเส้นนี้ก็ช่วยกูไม่ได้
ไปเหรอ
ไหนค่ะเห็นปะ
ไปไหนแล้วกูเหลืออะไรอะ
โอ้โหเปียกโคตรเปียก
มันแบบมันแบบ
หนักเดี๋ยวอ้ำไหล
ของไปไปใหม่
ไม่กับมาลามือเยอะกว่า
ตรงนั้นมีปลาด้วยเนี่ย
คือเราก็เล่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วคือแบบว่ามอมมาก